แล้วต้มปลาต้มปลาไว้ให้แจ็คมันกิน ต้ม ต้มน้ำให้มันเดือดพวก ต้มตะไคร้ใบบักกูด บักพริกบักหยังใส่ซะก่อนบัดนี้น้ำมันเดือดแล้วก็ เอาปลาปลานิล ปลานิล เอาใส่ บ่ต้องคนหม้อ เอาใส่แล้วปิดฝา ต้ม ปิดฝาไว้บ่ต้องไปคนมันแล้วคนมัน มันจะคาวปลามันสิคาว แล้วต้ม สิต้มปลาใส่ ใบอั่น ใบบักขาม ปลาใส่ใบบักขาม ใบบักขาม ผักกะแยงผักกะแยงปลูกอยู่สวน บ่ต้องไปซื้อเขา ต้มไปให้แจ็คมันกิน นอนบ่ทันได้ตื่นดอกลูกเทวดา กว่ามันสิตื่นจักยามใดเฮ็ดกับข้าวไว้ให้ลูกกิน เพราะว่า มื้อนี้เขาไปเฮ็ดงาน ค่ำบ่ายสามบ่ายสี่ก็เลยเฮ็ดกับ ต้มปลาไปให้มันกิน บ่ต้องไปคน ท่าให้มันเดือดมันเดือดก็จั่งปรุง ปรุงเครื่อง อ่าหม้อมันเดือดแล้วมาใส่ใบบักขาม เพราะปลาอันนี้ต้มปลานิลต้มบ่นานมันก็สุก ใส่บักใบบักขามไปซะก่อน ใบบักขาม ใส่เกลือ เกลือ ใส่เกลือ ใส่ชูรส ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาแดกนำให้มันนัว มันบ่ใส่มันบ่นัว ใส่น้ำปลาแดกนำมันจั่งสิได้นัว อย่าเพิ่งไปคนมัน แล้วไปเอาน้ำตาลมา ใส่จักหน่อย ให้มันตัด ใส่น้ำตาลนำจักหน่อยเพื่อให้มันไปตัด แล้วแต่ผู้มักบางคนก็บ่มักก็บ่ใส่ บางคนก็ใส่ ก็แล้วแต่ ปรุงแล้วปิดไว้จักคราว แล้วแต่ผู้มัก ปรุงแล้วปิดไว้จักคราว บัดนี้ปลามันสุกแล้วจะเอาผักกะแยงใส่นี่ผักกะแยง ต้มปลาใส่ผักกะแยงให้ให้แจ็คมันกิน มันตื่นขึ้นมามันสิได้กินโอ้ยลูกเทวดา อ่าผักกะแยงใส่ ผักกะแยงก็ปลูกไปนี่ล่ะบ่ต้องไปซื้อเขาอยากก็เก็บเอามาแกง อืม เป็นตาแซ่บบ่ ต้มปลาต้มปลานิลใส่ผักกะแยง ใบมะขาม แค่นี้เด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่